อีกเรื่องหนึ่งที่ทิ่มเข้าไปหาหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีระพันธุ์ ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับแตงโมตกลงเขามีการแฉว่าคุณปอเนี่ยหลังจากคุณแตงโมตกน้ำโทรไปหาคุณพีระพันธุ์นะ ให้เคลียร์หน่อยว่าตกลงเป็นยังไงไหนคุณอรรถวิทย์ตอบได้ไหม
ผมก็อ่านข่าวพร้อมกับคุณต้นเนี่ย <laughs> คือคุณพีระพันธุ์เขาก็ตอบไปแล้วว่าเขาก็บอกคุณปอคุณปอไปลงบันทึกแจ้งความไว้ก็แค่นั้น
ฮะ
ก็ผมว่ามัน จะตอบยังไงอ่ะคุณต้นก็เขาถ้าเขาใครคืออย่างนี้นะเวลาเป็นนักการเมืองอ่ะ เรารู้จักคนเยอะอ่ะเขาโทรมาก็ต้องตอบไปก็คุณพีระพันธุ์เขาตอบชัดแล้วว่าก็ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
แต่ที่แฉกันเนี่ยนะเดี๋ยวผมไม่ได้เขี่ยหรืออะไรนะที่เขาแฉกันนะถึงขนาดอะไรรู้ไหมคุณอรรถวิทย์ เพื่อนตกน้ำวันนี้รุ่งขึ้นโทรไปหารัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรี อยู่ในรัฐบาลด้วยเอ้ยคงไม่ไปเซฮัลโหลกันมั้งอะไรประมาณนี้เลยมั้ง
ผมจะไปรู้ได้ไงคุณต้น คือคนเนี่ยมันรู้จักกันเยอะนะคือประเด็นตอนนี้โทรศัพท์เข้าใจว่าโทรศัพท์คุณแตงโมเนี่ยอยู่ในมือข้อมูลเนี่ยอยู่ในมือสื่อแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกกล่าวอ้างว่าอยู่ในมือเขาแล้ว
ว่าจะ ว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างคุณต้นรู้จักคุณแตงโมไหม
รู้จักสิ
ต้องรู้จักสิเพราะ
เขาเป็นดารา
เมื่อก่อนคุณแตงโมคุณโตโน่เนี่ยนะก็ไปนั่งไปชุมนุมแล้วไปนั่งฟังเกือบทุกคืนเหมือนกันไม่ใช่
ครับ
หลายคนก็รู้จักคุณแตงโมคุณโตโน่แล้วถ้าเกิดมีโทรศัพท์อยู่ข้างในมีการโทรติดต่อกันไปมาผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะคือโทรศัพท์อันเดียวเลยนะไปได้เรื่อยเลย
ไม่แต่นี่คือคุณปอ
ก็เข้าใจ
มันมีรายงานว่าคุณปอ
แต่ว่า ผมถึงบอกไง
ที่อยู่บนเรือ
ผมถึงบอกว่าคือ คุณพีระพันธุ์เขาพูดชัดว่าเขาก็ บอกไปว่าไปแจ้งความก็เขารายงานของเขาเองแบบนั้นผมว่ามันตรงไปตรงมานะไม่น่ามีอะไรในกอไผ่ละ
อย่างคุณอรรถวิทย์อ่ะเป็นสสมาก่อนถูกไหม
ครับ
ต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเคยมีคนโทรมาแบบกลางดึกปรึกษาอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ย ผมเคยรู้จักคุณด้วยเหรออะไรเงี้ยเคยไหม
ประจำ เรื่องสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมเมาแล้วขับ
เดี๋ยวไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ยโทรบางคนก็โทรมาเมาเสร็จปุ๊บเข้าด่านโทรมาถามผมให้ผมคุยกับตำรวจให้หน่อยผม
สส
ช่วยเขาหน่อยนะครับโทรหน่อยผมก็พูดให้นะผมก็ถามว่าเมาเยอะไหมครับเขาบอกโอ้เมาครับงั้นเมาเขาจับเลยครับ แค่นี้โทร
ดำเนินคดีเลย
ผมเพิ่งบอกเพื่อนผมหลายคนโทรมาก็โทรมาบอก ก็เมาเขาจับเมาไหมครับ แล้วผมถามบางทีผมถามด้วยนะเมาแล้วกวนตีนด้วยใช่ไหมครับก็จับเลยครับ
เบ่งด้วยอะไรอย่างนี้
เมาแล้วก็จับเลยก็แค่นั้น
เพราะฉะนั้น
คือมันไม่รับไม่ได้คือโทรศัพท์เนี่ยนะพี่ต้น พวกเราส่วนมากโทรศัพท์เนี่ย ไม่ได้เปิดเสียง
ถูกมันเปิดเสียงแล้วมันจะดังตลอด
มัน ก็ตื้อสั่นตลอดนะแต่ก็รับถ้ายังไม่นอนก็รับใครโทรมาก็รับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเราล
ปรึกษาคดีตอนกลางคืนนี่เต็มไปหมดอ่ะ
องดูฉากนะว่าก็เป็นไปได้ดึกๆอย่างนั้นคุณพีระพันธุ์อาจจะไม่ได้รู้เลยว่าใครโทรมาฮัลโหลคุณพีระพันธุ์เหรอครับผมชื่อนี้ชื่อนี้ไม่รู้หรอกว่าใคร
แล้วโทรศัพท์คุณพีระพันธุ์เป็นแบบไหนรู้ไหม
แบบไหน
เขาไม่ได้เป็นแบบเรานะขึ้นแล้วขึ้นหน้าจอคุณพีระพันธุ์เป็นคนแปลกมากแกใช้โทรศัพท์แบบเหมือนซัมซุงฮีโร่อะ
มีปุ่ม
มีแต่ปุ่มไม่มีหน้าจอ
จริงเหรอไม่ใช่สมาร์ทโฟนด้วย
จริง ไม่ใช่คุณเอาไปดูถ้าใครรู้จักคุณพีระพันธุ์อ่ะโทรศัพท์เขาจะไม่ได้มีหน้าจอแบบเราขึ้นว่าใครโทรมาแล้วขึ้นหน้าจอนะโทรศัพท์เขาอาจจะเป็นไอ้โทรศัพท์แบบซัมซุงฮีโร่อ่ะ
แบบเก่าอ่ะ
แบบเก่าอ่ะที่แบบมันอาจจะขึ้นเบอร์ขึ้นอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นขึ้นเบอร์ก็อาจจะเมมไว้หรือไม่เมมก็ไม่รู้
อันนี้ที่เป็นประจักษ์พยานได้นะแค่นี้ว่าโทรศัพท์คุณพีระพันธุ์อ่ะ
ฮะ
ไม่ได้เป็นรุ่นมีรูปขึ้น
แต่แกบอกว่าก็รู้จักกันเพราะว่าเขาขายรถเก่าขายรถยนต์อะไรประมาณอย่างนี้คุณพีระพันธุ์ก็เล่นรถด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่ท่านเป็นคนที่มีความรู้เรื่องรถโบราณเยอะมากรถเก่ารถคลาสสิกเนี่ยระดับชั้นครูเลย
อ๋ออ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ฝากคำถามผมให้ถามคุณอรรถวิทย์เรื่องคุณพีระพันธุ์นี่จบไปก่อนนะไม่เอานะเพราะแต่ว่าสุดท้ายมันต้องถามงี้ว่าสมมุตินะคุณอรรถวิทย์ลองให้ความรู้กับคุณผู้ชมหน่อย แฉกันแบบเนี้ย ถ้ามันมีการลื้อขึ้นมาจริงๆแล้วหน่วยงานราชการ DSI เรียกคุณพีระพันธุ์ไปให้ปากคำเนี่ย ต้องไปไหม
ก็ถ้าเขามีหมายเรียกก็คงต้องไปอะครับ
ต้องไป
แต่ว่าที่ผมบอกอะคือ มันเริ่มประเด็นมันไปกัน ยาวไปหมดอะคือพูดได้เป็นวันนะคดีคุณแตงโมอะคือผมว่าสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าการอำนวยความยุติธรรม
ฮะ ครับ
ต้องไปดูที่ว่าหลักฐานวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบันทึกครบไหม
อืม
ชันสูตรเนี่ยครบไหมอะไรต่อมีอะไรก็ต้องไปดูในเนื้อหาสาระของมัน
อืม ครับ
ตอนนี้คือมันไปหลายคนเกินนะผมคิดว่ามันกระจายไปเยอะครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นก็ยึดตามที่คุณพีระพันธุ์ได้อธิบายกับสื่อไว้นะครับว่ามีคนโทรมาจริงแล้วก็ไม่รู้ด้วยก็รู้จักกันแค่ว่าเคยซื้อขายรถยนต์อะไรประมาณนี้แล้วก็แนะนำเขาว่าคุณไปแจ้งความซะนั่นคือเรื่องที่ถูกที่สุดเพื่อนคุณตกน้ำ
ครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว